ที่กำลังลงอยู่นี่นะครับกำลัง กำลังลงสิ่งของเครื่องโดยท่านนายกบรรพตกำไลแก้วนะแล้วก็ ทีมงานนะครับของเสื้อผ้านะครับเป็น เป็นของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็จะเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบ
ข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็มาถ่ายรูป
อ่าครับผมท่านใดอยากจะถ่ายรูปกับท่านสสมอบนี้คือป้าสุภาพครับป้าสุภาพคุณพี่สุภาพครับ
อ๋อเออเออไม่ใช่
มองไม่ทัน
มองไม่ทัน อันนี้คือเขาเรียกว่า
ขาย
เพราะว่า
เพราะกำลังซ่อมทำถนนใหม่อยู่
เลขา แล้วก็อาจารย์แก้วอยู่ อันนี้
ต้องด้วยครับ
มองกล้องนี้ลูกมองกล้องนี้ คุณพี่เสื้อแดงนี่เกษรา
เปิดงานในค่ำคืนนี้นะครับ
ท่านนายกปีชา ท่านนายกแฉะ ท่านนายกตะ ท่านนายกดุยนายกเก่ง หลาย ๆ ครอบครัวสูญเสียคนที่รักนะครับ เป็นอะไรที่น่าสงสารท่วมในจังหวัดภาคเหนือและหลายหลาย ๆ จังหวัดที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะครับ เป็นอะไรที่น่าสงสารคนไทยด้วยกัน ถึงแม้ว่า
งามหยดย้อยทุกคนเลย โยกไว้
โครงการนี้นะครับที่เราได้ทราบกันว่านะครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือและจังหวัดต่างๆของประเทศไทยนั้นนะครับก็เป็นที่ทราบได้เห็นกันแล้วว่าเป็นสิ่งที่ เราทุกคนคนไทยครับเป็น ผู้ที่ประสบอุทกภัยและน่าสงสารมากนะครับทั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้เสียหายหมดส่วนของจังหวัดเพชรบุรีที่มาที่ไปคือว่าเพชรบุรีจะมีเอกลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่มีมายาวนานอยู่สองอย่างหนึ่งคือวัวลาน สองคือรำวงย้อนยุคนะครับที่มาที่ไปในครั้งนี้ก็ ชมรม รำวงย้อนยุคของจังหวัดเพชรบุรีได้มาประสานผมว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมนั้นนะพวกเขา รำวงย้อนยุคทั้งหมดเกือบสามสิบคณะ อยากมาแสดงฟรีนะครับเพื่อหารายได้ช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในภาคเหนือและภาคจังหวัดต่างๆนั้นนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับก็ได้คุยกันผมก็ ยินดีตอบรับเลยครับ นะครับเป็นตัวกลางประสานงานทุกฝ่ายนะครับก็เกิดกิจกรรมในวันนี้ซึ่งขึ้นและซึ่งที่สำคัญนะถ้าเราเห็นภาพนะครับฝากผู้สื่อข่าวด้วยกิจกรรมวันนี้นะครับถ้าเราเขาไปจ้างเขามาเนี่ย ผมว่าใช้เงินจ้างไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาท นี่นะครับนางรำกองเชียร์ไฟเวทีที่เราเห็นเนี่ยในนี้นะไม่คิดค่าตัวไม่คิด อุปกรณ์เลยมาช่วยด้วยใจ เพื่อช่วยพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภาคเหนือแล้วครับ
แล้วกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็จะมีการแสดงรำวงย้อนยุคซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณี
ครับ
ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เป็นที่นิยมชมชอบในกิจกรรมนี้ก็จะแสดงให้ดูเหมือนที่ทุกท่านเคยทราบนะครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกเอ่อเข้าร่วมโครงการเนชั่นปันน้ำใจครับ
คือ ตรงนี้นะผมต้องขอเรียนว่า ก่อนที่จะมาถึงวันนี้กิจกรรมในนี้ผมได้เห็นเนชั่นนะครับที่เขาทำกิจกรรมตั้งน้ำท่วมเป็น
ครับ
ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเป็นตัวคนกลางในการรับของจากพ่อแม่พี่น้องเพื่อไปช่วย
ครับ
ก็เลยประสานไปก็ต้องขอ ขอขอบพระคุณสื่อทุกช่องแหละพูดง่ายๆครับว่าเพราะสื่อเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของสื่อไม่ใช่จะนำเสนอแค่ข่าวเดียว
ครับ
กิจกรรมสังคมสื่อก็ช่วย
ครับ
ช่วยหลายๆเรื่องก็ต้องขอขอบคุณสื่อด้วยครับผม
อ่ามีอะไรฝากถึงชาวพี่น้องเพชรบุรี ที่จะมาร่วมโครงการในครั้งนี้บ้างครับ
ครับก็ผมว่าในนะฐานะนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีนะก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งก็คือนะครับ คณะรำวงนะครับกองเชียร์ดนตรีเวทีเครื่องไฟต่างๆที่มาแสดงโดยไม่คิดค่าตัวและก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับผู้ที่มีใจบุญที่ประสานเอาของมาช่วยต้องขอขอบพระคุณและขอขอบคุณทุกท่านนะครับคนไทยด้วยกันที่ ที่ไม่ทิ้งกันนะครับในเมื่อคนไทยของเราถึงจะอยู่กับคนละจังหวัดคนละภาคแต่เราถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันก็มีน้ำใจแบ่งปันกันครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ครับครับผม